ปลากินครับผม ปลากินครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมช่องน้าติ๊ก Channel ครับ ครับวันนี้ผมก็พานานาหรือท่านผู้ชมนะครับ มาตกปลาหมายคลองระพีพัฒน์ครับ ก็หมายคลองระพีพัฒน์นะครับ ก็วันนี้ผมมาครั้งแรกครับ ก็วันนี้มีเวลาช่วงบ่ายครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 50นะครับ ก็พอดีผมขี่รถมาจากคลองวังน้อยนะครับ ก็ไปทางนู้นพอดีมีเพื่อนๆนักตกปลาเยอะครับ ก็เลยแวะมาคลองระพีพัฒน์ครับผม ก็หมายตรงนี้นะครับ หมายตรงนี้มีพอดี ผมขี่รถ ผ่านมาแล้วก็เห็นนะเขาเก็บเบ็ดกลับนะครับ ผมก็เลยแวะตกลองดูครับผม ก็ไม่รู้ว่าตอนช่วงบ่ายๆนะครับ จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูสภาพหมายวันนี้ครับผม ครับผมก็สภาพหมายวันนี้นะครับ สภาพหมายวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ก็น้ำไหลไม่ค่อยแรงครับ วันนี้น้ำขุ่น ขุ่นนิดนึงครับผม ก็หมายคลองระพีพัฒน์นะครับ ผมก็ยังไม่เคยมานะครับ ก็วันนี้มี เวลาครับ มีเวลาแล้วก็มีโอกาสได้มาครับผม มาช่วงบ่ายครับผม ก็ ตอนนี้เป็นบ่ายโมง 50ครับ ก็ตอนนี้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็วันนี้เอาเบ็ดมาทั้งหมด 4 คันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า แต้มแรกนะครับ จะเป็นปลาอะไรครับผม ครับผมก็ ห่างหายครับ ห่างหายจาก ตกปลาไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับผม ก็พอดีลูกสาวปิดเทอมครับ ลูกสาวปิดเทอมก็เลยลงมาเล่นด้วยครับผม ก็ไม่มีเวลาได้ออกหมายครับผม ก็ พาลูกสาวไป เที่ยวครับ ก็เลยไม่มีเวลาได้ออกหมายครับผม ก็วันนี้ครับมีเวลาช่วงบ่ายครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับ ปลากินครับผม แต้มแรกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นปลาสร้อยครับผม ก็ไซส์สวยเลยครับ เยี่ยมครับผม ปลากินแล้ว มาครับท่านผู้ชมครับ เป็นปลาตะเพียนครับผม ก็เป็น ปลาตะเพียนไซส์ที่สวยเลยครับ เยี่ยมครับผม ครับผมก็หมายของเราวันนี้ครับ ก็หมายร่มรื่นเลยครับ เพราะว่า แถวข้างคลองนะครับ ก็มีต้นไม้ เยอะเลยครับ หมายนี้ร่มทั้งวันนะครับ พื้นที่จอดรถก็จอดได้สบายครับ ไหลทางกว้างเลยครับผม มี เพื่อนๆนะตกปลาครับก็ตกกันเต็มเลยครับผมวันนี้ เป็นวันอาทิตย์ครับ วันนี้ผมพา เพื่อนๆครับเพื่อนๆนะตกปลามาตกปลาหมายคลองระพีพัฒน์ครับผม ก็ช่วงนี้ผมอยู่นี่ครับก็อยู่แถว ประมาณระหว่างคลอง6กับคลอง7นะครับ หมายก็สวยครับร่มรื่นครับ ก็เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนครับผม ก็ตอนนี้ผมได้ไป2แต้มแล้วครับ ก็ได้ปลาสร้อยไปตัวหนึ่งครับผมแล้วก็ปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับ ปลากินครับผม เป็นปลาสร้อยครับผม ก็เป็นปลาสร้อยเล็กครับ เป็นแต้มที่3ครับ ปลากินครับ ครับเป็นปลาตะโกกครับผม ก็เป็นปลาตะโกก ก็ไซส์ กำลังทอดกรอบเลยครับ เยี่ยมครับผม เป็นปลากระมังครับผม ก็แต้มนี้เป็นแต้มที่6ครับ ครับผมก็ตอนนี้เป็น เวลาบ่าย 3:15นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ก็เดี๋ยวเก็บเบ็ดกลับครับผม ปลากินครับผม ครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็น ปลาหมอช้างเหยียบครับผม ก็ไซส์สวยๆเลยครับ ปลานี้เป็นปลาเนื้อดีเลยนะครับ เยี่ยมครับผม ปลากินครับผม ครับผมก็ ดึงอย่างแรงเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็นึกว่าเป็นปลาใหญ่ครับ ก็เป็นปลาตะเพียนเล็กครับผม ครับผมปลากินครับ ก็เป็นปลากระมังครับ โอ้ไซส์นี้ใหญ่มากเลยครับไซส์ประมาณเท่าฝ่ามือครับผม เมื่อกี้ดึงคันยกเลยครับ ตอนที่ช่วงคันยกปลดไม่ทันครับผม เยี่ยมครับผม ปลากินครับผม ครับผมก็เป็นปลานิลครับผมเป็นปลานิลแต้มแรกครับ ก็ไซส์สวยๆเลยครับ เยี่ยมครับผม ครับปลากินแล้วครับ ก็ปลากระมังใหญ่มาอีกแต้มครับผม ก็ไซส์สวยๆนะครับ เอาฝ่ามือนะครับ ก็ แต้มนี้ครับเป็นแต้มที่2ครับผม เยี่ยมครับ ผมคันที่2มีอาการครับ ครับผมก็ ปลากระมังครับไซส์ที่สวยมาอีกแต้มครับผม เยี่ยมครับก็แต้มนี้เป็นแต้มที่3ครับ กินครับผม เป็นปลากระมังครับ ก็ปลากระมังเป็นแต้มที่4ครับผม ก็ไซส์ที่สวยเลยครับ เยี่ยมครับผม คันแรกปลากินครับผม ครับผมก็ดึงอย่างแรงนะครับเป็นปลาตะเพียนครับผมปลาตะเพียนเล็ก ก็ไซส์นี้ไซส์กำลังทอดกรอบครับ ปลากินครับผม ก็เป็นปลากระมังครับ ก็ไซส์สวยๆเลยครับ ก็วันนี้ได้ประมาณ 4-5 แต้มนะครับ โอ้ ไซส์นี้เท่าฝ่ามือนะครับ เยี่ยมครับ ครับผมก็ตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงครับ เป็นเวลา5 โมง 5:10ครับผม ก็ตอนนี้เหยื่อของผมก็หมดแล้วนะครับ ก็ชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ ก็ปลากินกันไหนเดี๋ยวผมเก็บกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกสักพักหนึ่งครับ ก็ มาตอนช่วง เย็นๆนะครับ ช่วงประมาณ5 โมงกว่าครับ จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงไว้แค่นี้ครับ ก็ตอนนี้ผมเก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็หมายนี้เป็นหมายคลองระพีพัฒน์นะครับ ก็วันนี้มาครั้งแรกครับ มีโอกาสได้มาครับ ก็ หมายสวยเลยครับ ก็เป็นหมายคลองครับ ก็วันนี้ถือโอกาสนะครับ ถือโอกาสมาเช็คหมายครับผม ก็เดี๋ยวผมให้ดูผลงานวันนี้ครับ ครับผมก็ ผลงานวันนี้ก็ ถือว่าโอเคครับผม ก็วันนี้มาครั้งแรกครับ ก็เหมือนกับมาเปิดหมายใหม่เลยนะครับ ครับผมก็ผลงานถือว่าโอเคครับ ก็วันนี้มาช่วงบ่ายครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ก็ได้ปลาตะเพียนครับ ได้ปลาตะเพียน ไปประมาณ2 แต้มครับผม แล้วก็ได้ปลากระมังไซส์สวยๆเลยครับ ก็ได้ปลานิลแต้มหนึ่งแล้วก็ ปลาหมอช้างเหยียบตัวหนึ่งครับผม ก็มีปลาตะโกกหลงมาตัวหนึ่งครับผม ก็ผลงานก็ประมาณนี้ครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงปิดคลิปไว้แค่นี้ครับ ก็ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็จะไม่พลาดในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่ EP หน้าครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม